อ๋อเจ้าโต้งมาแล้วลูกมาแล้วข้ามาแล้ว มามามา อาหารมาแล้ว ย่าเขาเอาผักมาให้ แต่ข้าเมา การเมางานที่บ้านอยู่ เที่ยวตัดต้นไม้ ตัดแต่งไม้ที่บ้าน เลยยังไม่มาถึงพวกเอง โทษที มาค่ำไปหน่อย มาค่ำแต่ก็ยังมานะ ถึงจะมาค่ำแต่ก็ยังมาเอาลูกอ่ะ มากินนี่ลูกอ่ะ มา ใช้เงินใช้ทอง กินลูก เอาข้าวกินนะ อ่ะ อ่ะกิน กินกันกินกันลูก กินกันแบ่งกันกิน อันนี้ผัก นี่ผักลูกอ่ะ แบ่งกันกินแบ่งกันกิน มีน้อยก็กินน้อย วันไหนมีมากก็กินมาก แบ่งกัน อ่ะลูกอ่ะ อ่ะผักอ่ะ เลย เบาๆเบาๆอย่าหบกัน กินด้วยกันกินด้วยกันอยู่ด้วยกัน กินด้วยกันอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันดีๆนะลูกนะ อยู่ด้วยกันกินด้วยกัน อย่าลุกรานกันเป็นสรรพสัตว์ด้วยกัน มีน้อยก็กินน้อย มีมากก็กินมาก ฮะ ความสุขไม่ได้อยู่ที่การกินนะ อยู่ที่ว่ามีกินไหมแค่นั้น มีกินก็โอเคละ อย่าฮบกันกินด้วยกันลูกกินด้วยกัน อย่าฮบกัน อย่ารุกรานกัน สรรพสัตว์อย่าได้รุกรานกัน โดด กินข้างบน ไฟเงินไฟทองอยู่บน ปลอดภัย อยู่ข้างล่างฮบกับเจ้าโต้งมัน เจ้าโต้งมันยึดครองข้างล่าง โต้งมันยึดครองข้างล่างอยู่